วันที่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการฝึกจิต ในเวลานี้ก็เป็นเวลาฝึกจิต พยายามที่ให้ จิตของเรานั้น มีความสงบตั้งมั่น อยู่ในอารมณ์อันเดียว ที่ท่านเรียกว่าสมาธิความตั้งใจมั่น เมื่อเราระลึกรู้ อยู่ในปัจจุบัน ให้เรารู้ว่าลมหายใจเข้า ลมหายใจออก หรือจะมีกรรมบริกรรม กำกับไปด้วย ลมหายใจเข้ามีความรู้สึก ลมนี้กระทบกับ ที่ปลายจมูกของเรา ลมหายใจออกก็มากระทบที่ริมฝีปากด้านบน ถ้าเราไม่เห็นเด่นชัดเราอาจจะมีน้ำ นะ หรือมียาหม่องป้ายบริเวณ ตรงปลายจมูกริมฝีปากด้านบนจะมีความรู้สึกมันเย็น พร้อมทั้งคำบริกรรมว่าให้ใจเข้าพูด ให้ใจออกโท หายใจเข้าพูดให้ใจออกโท ในช่วงนี้จะเห็นได้ว่าจิต ไม่ใช่ว่าจะมาอยู่ ที่เราตั้งใจเลย เขาจะนึกคิดไป ในอารมณ์ต่างๆ ทั้งที่เป็นอดีต จะปรุงแต่งเป็นเรื่องของอนาคต ก็ทำใจของเราให้มันวุ่นวายขึ้น ถ้าเราไม่เคยมาฝึกจิตเราก็ไม่เห็นเลยนะ แต่ว่าเราหลับตาลงเห็นว่าทำไมใจเรามันร้อน มันก็มีไฟอยู่ แล้วก็คิดไม่หยุดมันหมุนติ้วติ้วเลย คิดไวมาก แต่เมื่อเรามาฝึก จะเป็นอิริยาบถนั่งหรือเราจะเดินจงกรมก็ตาม พยายามประคับประคองตั้งจิตไว้ อยู่ที่สติที่เรากำหนด ท่านนั่งก็อาจจะกำหนดลมหายใจเข้าพุทโธ หรือบางคนเจริญเมตตาภาวนา ก็อาจจะมีคำเมตตาก็ได้นะ หายใจเข้าก็เมตตา หายใจออกก็เมตตาก็ได้ ความหมายต้องการให้มีสติรู้อยู่ในปัจจุบันนั่นนะ เมื่อจิตเริ่มสงบแล้วคำบริกรรมพุทโธ ก็จะหายไปเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ จะรู้ลมเข้ารู้ลมออก อยู่อย่างนั้น เมื่อสติแนบแน่นแนบแน่นดีแล้ว ความรู้สึกที่เราจะไปจดจ่อกับลมก็หายไปเองโดยไม่ได้ตั้งใจอีกเหมือนกัน จิตจะมารวมกันแล้ว กายจะเบาจิตจะเบา จนเรากำหนดลมไม่ได้นะ ก็อย่าไปตกใจ รู้สึกไม่มีลมหายใจเข้าออกก็อย่าไปตกใจ มีสติ เด่นชัดอยู่ที่จิตนั่นนะ สิ่งที่มันคอยกั้นจิตเราไม่สงบนะ ช่วงนี้มันถอยห่างออกไปแล้ว เช่นความคิดฟุ้งซ่านความลังเลสงสัย ความหงุดหงิดใจความง่วง เหงาหอนอน ตลอดจน ความอาฆาตพยาบาท มันจะปรุงแต่งไปในอารมณ์ที่เราชอบใจ ในช่วงนี้มันจะ ห่างออกไปจากใจของเรา ก็ให้เรารู้ จิตสงบเราก็รู้ว่าจิตสงบ จิตของเรามีราคะ มีโทสะ มีความง่วง ให้เรารู้จักทั้งนั้น ถ้าเราไม่รู้จักกันนะมันก็จะปรุงแต่งไปในอารมณ์นั้น มีความโกรธก็จะปรุงแต่งไปในความโกรธนั่น ปรุงแต่งไปในความพยาบาทนั่น ปรุงแต่งไปในความรักความชัง ความหลงความสงสัยก็ปรุงแต่งทั้งนั้น ก็ให้เรารู้จัก ถ้าเรารู้เท่าทันอย่างนี้ จิตมันก็สงบ เรียกว่าทำกรรมฐาน ฐานเป็นที่ตั้งของการงานแห่งความสงบ เราทำการงานอย่างอื่นแล้วก็ทำกันตามอาชีพของเราละแต่ตอนนี้ฝึกจิตก็มาทำกรรมฐาน ให้จิตสงบ วางเรื่องสมมติทั้งหลายไว้ เมื่อจิตสงบแล้วเนี่ยเราจะเห็นมีความสุขอีกชนิดหนึ่งละ ซึ่งเป็นความสุขที่มันไม่เกี่ยวกับอารมณ์ข้างนอก ความสุขมันเกิดจากสมาธิ แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าอันนี้ ยังไม่ใช่สงบกิเลส สงบจิต แต่กิเลสยังมีอยู่ ถ้าความสงบนี้มันน้อยลงเมื่อไหร่ กิเลสมันก็จะเกิดขึ้นเนี่ย แต่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่จิตของเรามีกำลัง เพียงพอ ที่จะพิจารณา ธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน ว่าธรรมะย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว มีความตั้งอยู่เป็นธรรมดา ความเป็นธรรมดาคือเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น พระพุทธเจ้าก็สอน ทั้งสังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เมื่อจิตเรามีกำลังเราก็จะมองเห็นได้ ชัดเจน หรือเริ่มเข้าใจขึ้นมาบ้าง ตรงนี้เรียกว่าจิตสงบ แล้วก็สงบด้วยปัญญา ที่เรียกว่าปัญญานะจากการภาวนาใช่ไหม ปัญญาเกิดจากความคิดความนึกปรุงแต่งความจำ เราก็รู้จัก ที่พอปัญญาเกิดจากการภาวนาก็จะเห็นเด่นชัดขึ้น ก็ไม่สงสัย เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ยันให้เราเพียรและเราพยายาม ให้เห็นความเป็นจริงให้ได้ ซึ่งความจริงนี่มันเปิดเผยอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าทรงตรัสเลยว่า พระองค์จะมาประสูติมาตรัสรู้ก็ตามไม่มาก็ตาม ธรรมชาติเป็นอย่างไรเป็นอยู่อย่างนี้ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยมาบอกมาสอนมาแสดงมาชี้แจง นั่นการหงายของที่คว่ำปิดของ เปิดของที่ปิดเอาไว้ ก็ความหลงอ่ะ มันก็ปิดจิตของเราไว้ พระพุทธเจ้าก็มาสอนให้เราเปิดให้ตื่นรู้ ให้เห็นมันรูปนามมัน มีสภาวะไม่ใช่ตัวเราของเรา ถ้าเราเห็นชัดๆด้วยปัญญาก็เรียกว่าการเห็นธรรม ซึ่งไม่เกินวิสัยของพวกเรา เราลองศึกษาพยายาม เมื่อเรามีความตั้งใจ ในการภาวนาก็ไม่เกินความสามารถของเรา ถ้าเรามุ่งมั่นจริงๆ พยายามมีสติกันมากๆเป็นธรรมที่มีอุปการะมากสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวทั่วพร้อม แล้วเราก็มาฝึกการจะยืนเดินนั่งนอนก็ ให้มีสติมีคำบริกรรมพุทโธกำกับไว้ เราจะเข้าใจได้ เห็นว่ามันสักแต่ว่า นะเราเคยอ่านตำราเอ๊ะมันเป็นอย่างไรเนาะสักแต่ว่า กายสักแต่ว่ากาย เราเห็นเป็นร่างกายอยู่ แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าสักแต่ว่ากาย สักแต่ว่าเรียกกันว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาก็ไม่ใช่ทั้งนั้นเลย เป็นธาตุตามธรรมชาติ นี่เป็นอัศจรรย์เหมือนกันนะ เราเกิดขึ้นมาหลายภพหลายชาติเราก็เป็นเรามาตลอดนั่นแหละ คนในโลกนี้ก็ว่าร่างกายนี้เป็นเราทั้งนั้นทั้งรูปทั้งนาม แต่ก็ไม่เห็นว่าใครจะเอาอะไรไป มันก็แตกสลายกันเนี่ยเป็นธาตุเอง ถึงเราจะเรียนเราก็รู้ว่ามันประกอบกันด้วยธาตุสี่หรือประกอบกันด้วยเซลล์ เริ่มต้นเพียงสองเซลล์ แล้วขยายกันมาเป็นหลายๆล้านเซลล์ แล้วเซลล์เหล่านี้มันก็พังทลายไปอีก แต่ตัวจิตนี่มันฝังแน่นในความเห็นว่ามันเป็นเซลล์เป็นของเราไปหมด ด้วยความความหลงนั้นเป็นอย่างนี้ พระเจ้าจึงมา บอกหนทางที่จะทำลายความหลง มาเปิด ของที่ปิดเอาไว้ ให้เราเห็นชัด เพราะนั้นให้เราภาคเพียรเดินในศีลสมาธิปัญญานะให้ตั้งใจกันทุกท่าน